ปกติเวลาเจอคำที่ไม่รู้ในภาษาจีนอะทำไงกัน อย่างประโยคเนี้ย你可以点จุดๆๆ的菜吗我不能吃辣จากประโยคนี้เราอาจจะเดาเจ้าจุดๆๆได้ว่าเผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดจากคำว่า菜ที่แปลว่าอาหารหรือ我不能吃辣ที่แปลว่าฉันไม่กินเผ็ดแล้วเราค่อยถามเขาอีกทีเพื่อความมั่นใจว่าใช่เปล่ากระบวนการนี้คือกระบวนการเดาที่จะทำให้เรามีเซนส์ทางภาษาที่ดีขึ้นเราสามารถเอามา adapt ใช้กับการอ่านสามรอบเพื่อให้เก่งภาษาจีนยิ่งขึ้นได้ด้วยนะอ่านรอบแรกอ่านบทความภาษาจีนไปเลยแต่ห้ามเปิดดิกนะ
小明第一次来北京，他想去天安门广场。
แล้วเขียนสรุปตามความเข้าใจของเราจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาไทยก็ได้เพื่อให้เห็นว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนและสมองได้เดาด้วยจดคำศัพท์ที่ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเตรียมมาเปิดดิกเพื่อหากันขั้นต่อไปอ่านรอบที่สองอ่ะหาคำศัพท์ที่เราไม่รู้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วไปอ่านบทความภาษาจีนรอบที่สองเลยครับเขียนสรุปออกมาอีกรอบรอบเนี้ยเราเข้าใจมากขึ้นแน่นอนแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวไปต่อกันรอบที่สามอ่านรอบที่สามอ่ะอ่านแปลไทยที่เขามีให้ก่อนนะและลองเทียบกับที่เราสรุปมาดูว่าเราเข้าใจถูกเข้าใจผิดตรงไหนค่อยกลับไปอ่านภาษาจีนเพื่อดูว่าไอ้รูปประโยคที่เราเข้าใจผิดอ่ะมันเป็นยังไงจำได้ไม่ลืมแน่นอนตอนนี้ที่ tutustory ดอท คอม อ่ะเราพยายามทยอยออกบทความภาษาจีนสามสิบบทความมีทั้งระดับต้นสิบบทความระดับกลางสิบบทความแล้วก็ระดับสูงสิบบทความมีทั้งภาษาจีนพินอินแปลไทยแล้วก็คลิปเสียงด้วยส่วน PDF สรุปการฝึกที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ดูรายละเอียดได้ที่แพ็คคนขยันบนเว็บไซต์ได้เลยรออะไรอ่ะของฟรีมาให้ฝึกแล้วไปฝึกกันได้แล้ว